ของอยู่ตลาดนัดนะครับเบิ่งที่เลยนะครับ เอ่อสินค้ามือสองนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็เอาซื้อซอยลุงแล้วนะครับผมเอ่อให้พื้นที่แก หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับเดี๋ยวถามความเสียงแกว่า สิมีลีลาการขายดีบ่นะครับเอา
อ๋อเดี๋ยวครับเสื้อผ้ามือสองราคาถูกครับผม เรียกชมนะครับเรียกชมได้ ราคาถูกครับมือสองครับ สวยๆครับสวยๆ มือสองหนังไม่สวยอยู่เลย เสื้อหนังผ้า สวยครับ มือสองครับ
ทำผู้ใดสนใจก็ซื้อซอยลุงเพิ่นได้เด้อนะครับ ผมก็ซอยได้ซ้ำนี่แหละครับผมให้เพิ่นได้
ครับ แต่ว่าสวยครับยังสวยเลยนะมือสองครับพวกกางเกงครับกางเกง
มีรายได้เพิ่ม
มีกางเกงพวกกางเกง เสื้อ กางเกงครับ มือสองครับมือสองสภาพดีครับ
ราคาเท่าไหร่ครับสามารถบอกราคาลูกค้าได้ไหม
เรียกชมเลยครับ ครับ ได้ครับผม
ตอนนี้มีผู้คนเข้าชม หลักพันแล้วนะครับ บอกลูกค้าหน่อยว่ากางเกงตัวเท่าไหร่เสื้อตัวเท่าไหร่ ยี่ห้ออะไรมียี่ห้อหรือเปล่า
นี่ครับมีไป มันหลากหลายครับหลากหลายยี่ห้อเราเกงมันราคาถูกครับ มันขายราคาถูกยี่สิบสามสิบบาทสิบบาทนี่แต่สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทหลายราคาราคาถูกครับ เป็นกางเกงมือสองครับที่เอาทิ้งครับ เสื้อ แต่สภาพมันดีอยู่ครับ ดูเสื้อแบบนี้เสื้อก็สภาพมันดีอยู่ ครับ ย่อ
ยี่ห้ออะไรครับ
นี่ ผมก็รับรับมาเอามาก็ไม่ไม่สนใจ
นะครับมีเสื้อมียี่ห้อด้วยนะครับ
ครับครับครับเสื้อยี่ห้อ
เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ขายราคาถูกครับยี่สิบบาทสามสิบบาทปกติอะราคาราคาเท่ากันหมด
ยี่สิบบาทสามสิบบาท อ๋อราคาเท่ากันเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เอามากี่กระสอบครับวันนี้
ครับ
วันนี้เอามากี่กระสอบครับ
ครับ
อ่าดูนะครับ
กางเกงก็ราคาปกติครับมันเป็นมือสองก็ราคาถูกเหมือนกันหมดครับ
เอามาเป็นกระสอบเลยนะครับ
ยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทราคาเดียวเหมือนกันเลยแล้วไล่กันนะ ก็เป็นกางเกงมือสองนะกางเกงมือสองที่ใช้แล้วแต่สภาพยังใช้ได้อยู่ ครับสภาพยังใช้ได้อยู่
อ๋อตัวนี้มียี่ห้อไหมครับ
ยี่ห้อมี เก่าบ้างแล้วผมก็ไม่ค่อยนี่ ไม่ค่อยสนใจดูผมว่า
เอาสื่อซอยเพื่อนได้เด้อครับผู้ใดกำลังเบิ่งไหลอยู่นะครับผมกับ ผมไปพื้นที่ คุณลุงพันนีนะครับผมก็ซอยในซับนี่แหละนะครับ
ครับ
เป็นว่าจะไปขายของนะครับผม นะ
ครับขอบคุณครับ
ลูกค้ากำลังเข้ามาชมแล้ว ขายตัวเท่าไหร่ครับ เสื้อ
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
อ่า
ทุกตัวครับ
อ่า
เป็นราคาถูกมือสองมันสภาพแต่สภาพใช้ได้ครับ สภาพใช้ได้
ไม่ได้
ครับ ใส่ได้ ครับ พวกเกงเนี้ยสภาพสภาพดีอยู่เนื้อผ้าเนื้อดีอยู่
อ่าเป็นเนื้อผ้าอะไรครับ
มันเป็นครับเป็นของแท้ครับ
ฮะ
เป็นผ้าร่อนของแท้ครับเนี่ย
เป็นเนื้อผ้าสภาพดีเลยนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นของแบรนด์เนมหรือเปล่า
ฮาร์ด ครับครับเวลาเวลามันจะฮาร์ด
อ๋อครับ เอาฝากอะไรถึงลูกค้าหน่อยลูกค้ากำลังชมอยู่ลูกค้ากำลังเข้ามาชมอยู่
ครับมาเรียกซื้อนะครับเรียกชมได้ครับราคาถูกครับยี่สิบบาทครับ ครับ ครับผมครับ ครับก็มีอะไรมากครับก็ครับถ้ามาก็
แล้ว ในกระเป๋ามีมียี่ห้ออื่นอีกไหม
ก็มีมีหลากหลายครับ
อ่าดูครับดูครับ
มีหลากหลายครับของหลากหลายยี่ห้อครับ
เอาสื่อซอยลุงคนนี้ด้วยครับผู้ใดสนใจจะติดต่อมาทาง
มีหลากหลายพวกเสื้อทำงานก็มีเสื้อทำงานมีหลากหลายพวกเสื้อทำงานพวกเสื้อทำงานเสื้อใส่ทำงานก็มีครับ
ช่องยูทูบผมนี่แหละครับ อ่า อ่า
หลากหลายเสื้อที่ใส่ทำงานก็มีเยอะ
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขายของที่ตลาดนัดใช่หรือเปล่า
ครับ
อ่าแต่ว่าบังเอิญมาตอนนี้มาเจอผมพอดีเลยนะครับ
ครับนี่ครับ
อ่า
มันมีหลากหลายเสื้อใส่ทำงานครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ครับเสื้อใส่ทำงานก็สภาพยังดีอยู่ครับ
อ๋อ นะครับ
เนี่ยพวกเสื้อพวกนี้ใส่เสื้อสภาพดีก็เอาออกมาจากนี่เลยตู้ครับ ออกมาจากตู้ออกมาจากตู้ครับ แล้วก็รับมา ครับ
มียี่ห้อด้วยครับ มันเป็นยี่ห้ออะไรนะ อ่าอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนี้มันเป็นยี่ห้ออะไร
นี่ ของอะไรเนี่ยมูอะไรเนี่ยในในอะไรเนี่ย
เออ อะไรก็ช่างมันขอแค่ตัวละเท่าไหร่นะตัวนี้ตัวเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ นะครับขายราคาเดียวกันหมดครับยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาทครับอ่า
แต่สภาพไหนก็ช่างยี่สิบบาทเรียกดูเรียกชมแล้วก็เอาไปใช้ครับ
อ่า
เป็นของมือของมือสองที่เขาเขาทิ้งแล้วอ่ะ
ตอนนี้ผมให้พื้นที่คุณลุง
แต่สภาพดีอยู่
ได้ มาขายสินค้านะครับผ่านทาง channel ของผมนะครับ
นะครับ
ขายฟรีนะฮะผมไม่คิดตังค์นะครับ ให้คุณลุงท่านมีรายได้นะครับ
ใส่ทำงานได้แต่สภาพก็ใช้ได้อยู่
นะครับ
เป็นเสื้อพวกโรงงานด้วย
เสื้อผ้าเยอะแยะเลยครับ
ที่เขาใส่ที่เขาใส่ทำงานแล้วก็
วันนี้คุณลุงเขาขนเสื้อผ้ามาเยอะแยะเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ
ครับ ก็มี
ทักมาทาง channel ของผมเลยนะครับตอนนี้เลยนะครับ
เกงผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเอามาจากบ้าน
นะครับเป็นสินค้า second hand นะครับสินค้ามือสองนะครับเนี่ยกางเกงผู้หญิงสวยๆนะครับ
เนี่ยครับ มือสองครับ ครับ
ดูนะครับ
สภาพดีครับ
สำหรับ ผู้หญิงสนใจใช่ไหมอันนี้ผู้
ราคาเดียวหมดครับ
อันนี้ผู้ชายใส่ได้ไหม
ผู้ชายนั้นมันน่าจะได้ครับผู้ชายใส่กระจายเป็นกระเทยครับ
ผู้ชายก็ใส่ได้ชิบหายแล้วกู
ครับเอาเนี่ย
เนื้อผ้า
ถ้าผู้ชายใส่กลายเป็นกระเทยครับ
เนื้อผ้ายังดีอยู่นะครับ
นี่ผมไม่รู้แล้วก็เขาเขาโละมาผมก็เอามาขายเนี่ยครับ
อ่าโอเคนะครับ
เออเอาทิ้งแล้ว
อันนี้สวยๆ
ครับเป็นของดีของเออของคนมีตังค์ครับของคนมีตังค์
นะครับราคา ราคาเท่ากัน
ครับของคนมีตังค์เขาทิ้งอ่ะ
โอเคนะครับ
เขาทิ้งแล้วก็ของมาขายราคาถูกที่บาทก็เสื้อผ้าดีอยู่
อ๋อเป็นเทลูโตนะครับเป็นเทลูโตนะครับผู้ใดผู้ใดสงสารนะครับ
เอา ทุกตัวเลยครับ
นะสามารถซื้อช่วยคุณลุงได้เลยนะครับ
ทุกตัวราคาเดียวกันนะทุกตัวราคาเดียวยี่สิบบาท
วันนี้นะครับหนุ่มไอทีนะครับให้พื้นที่คุณลุงได้ขายของนะครับ
ครับ ทุกตัวครับเสื้อผ้าก็สภาพมันดีอยู่ครับ สภาพมันดีอยู่ ราคาเดียวครับยี่สิบบาทครับ สภาพใช้ได้ครับ ครับ มีครับใส่ทำงานได้ครับเนี่ย ยังใหม่ๆอยู่ครับยังก็สภาพยังดีอยู่ ดูจะเป็นของดาราด้วยนิวทีวีอะไรเนี่ยชอบเออ อ่า ของพวก เออ โน้ต
ราคาเดียว
ครับราคาเดียวหมดครับ เอาเอาไว้ตู้เก็บไว้ตู้แล้วก็ก็โละทิ้ง โละทิ้งแล้วก็ให้ โละทิ้งมาให้ผมมา เอาเททิ้งอะสภาพยังดีอยู่ ไปสเต็ป บาสเกตบอลอะไรก็มาด้วยเสื้อเขาใส่ได้ครับ เออไปเลือกดูได้ครับ หลากหลายครับเลือกก็ได้ใหม่ๆก็ยังมีอะไรใหม่ๆเออไม่หลากหลาย หลากหลายสีสีสัน ใหม่หรือเก่าหรือสภาพไหนเป็นมือสอง ราคาเดียวครับยี่สิบบาท สภาพมันดีๆอยู่ครับใหม่ๆครับ นี่ครับอย่างนี้ถ้าผู้ชายใส่ก็น่าจะกลายเป็น กลายเป็นกระเทยครับ นี่ <laughs> ก็ยังสวยครับสวยอยู่ อะไรนี่ มันน่าจะเป็นสกอยสกอยเสื้อสกอย ยามาฮ่ายามาฮ่า เสื้อสกอยสกอยสกอยใส่ คนมีตังค์เอาตรงคนมีตังค์เขาทิ้งของ เนี่ย มีของดียี่ห้ออะไรดีๆของเขาอ่ะ คนมีตังค์อ่ะเขาทิ้งอ่ะ ซื้อใส่ได้ อันนี้น่าเป็นลอนดอนนะน่าเป็นอังกฤษลอนดอน สภาพดี สนใจเลยครับ สนใจมาช่วยอุดหนุนเลยครับ เนี่ย กางเกง อันนี้ผู้ชายห้ามใส่ครับ จี บี เจ สภาพดีครับ สภาพยัง นี่อยู่ดีอยู่ไม่ได้อยู่ ก็ดูดูดูไว้ ยีนก็มีนะครับยีนเนี่ยแต่ยีนเนี่ย ยีนเนี่ย ราคามันก็จะแพงแล้ว แบบนี้เขาขาย เนี่ย ถ้าเป็นมือสองเงี้ยถึงจะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ช่างอ่ะผมก็ขายแค่ถ้าพวกยีนพวกนี้ผมขายแค่ห้าสิบบาท เนี่ยครับ ขายแค่ห้าสิบบาท เป็นมือสอง สภาพก็ ยังดูดีนะ
เอาผู้ใด สงสารนะครับซอยลุงคนนี้เด้อครับนะสำหรับใครที่รับชมไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวละยี่สิบบาทนะฮะเดี๋ยวคุณลุงจะไปจัดส่งให้ถึงที่เลย
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับ คุณลุงมีความรู้สึก ยังไงบ้างครับที่ผมได้ให้พื้นที่คุณลุงได้มาขายของในไลฟ์สด กับ channel ที่ดังที่สุดของเมืองไทยครับ
ขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณครับขอบคุณครับ
สมมติว่าถ้ามีลูกค้าติดต่อมาเนี่ย มาซื้อ เสื้อผ้ากับคุณลุงเนี่ยครับคุณลุงจะ ดีใจไหมครับ
ดีใจมีความรู้สึกดีใจมากครับ แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณ channel มาก
ครับ ขอเรียกสัมภาษณ์คุณลุงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ตอนนี้ มาจากที่ไหนอะไรยังไงครับตอนนี้ถึงได้มาเจอผม
อ๋อ ผม นี่ครับมาจาก มาจากสัตหีบ
อ๋อ
แล้วก็มาหาทำงานที่นี่แล้วก็มาเจอของนี่ก็ เอาไปขายที่ตลาด เอาเสื้อผ้าไปขายที่ตลาด
มีอะไรจะขอความเมตตาจากแฟนๆ channel เราไหมครับ
ก็มาช่วยหนุนด้วยครับตอนนี้ก็ลำบากครับมาช่วยหนุนด้วยครับ ลำบาก
ก็ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเนาะ
ครับ
ให้สงสารรากหญ้าอย่างพวกเราใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
หาเช้ากินค่ำใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อนะครับ ตอนนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีที่อยู่ทำเนียบรัฐบาลนะครับคงจะรับทราบนะครับ
ครับ ครับผม
คุณลุงชื่อชื่ออะไรนะครับ
ครับแจ๊ดครับแจ๊ดครับ
แจ็คนะครับแจ็คสเปโร่นะครับ
แจ๊ดแจ๊ดครับ
แจ็คนะครับ
ครับ
ชื่อแจ็คนะครับ ผมจะสัมภาษณ์คุณลุงนะครับตอนนี้เราสัมภาษณ์กันแบบสดๆเลยเนาะ
ครับ
เราไม่ต้องตัดคลิปวิดีโอนะครับ
ครับ
ตอนที่ไปขายของที่ตลาดนะคุณลุง ขายดีไหมครับ
มาไปตลาดเพิ่งวันวันนี้เพิ่งวันเป็นวันวันแรกที่ผมจะเข้าไปตามตลาด
อ๋อ
ตลาดเพื่อไป ไปเอาของวางขายแต่ตามฟุตบาทคือว่าตามฟุตบาทด้านนอก
ครับ
ไม่ได้เข้าไปในโซนตลาด คือตามฟุตบาทด้านนอกอะมาด้านนอกอะด้านนอกฟุตบาทตรงวางขายตามฟุตบาทแต่ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะจับอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันจับหรือเปล่าไม่รู้จับก็บอกอะ
สมมติว่าถ้ามีสาวๆไป ไปซื้อนะครับสาวๆจาก channel ของผมนะครับ
ครับ
ไปซื้อกับคุณลุงเนี่ยคุณลุงจะลดให้หรือว่าจะขายราคาเดิมครับ
แต่แต่แต่รวบไปเลยก็ได้ครับรวบไป ห้าตัวแปดสิบอะไรก็เยอะตัวยี่สิบห้าตัวแปดสิบเออรวบไปครับคือว่าลด
หมายถึงว่าสามารถ คละกันได้
รับได้ครับดูตัวไหนเลือกดูตัวไหนชอบถูกใจก็ ครับก็พูดกันได้คุยได้ ราคาลดก็ได้ราคาถูกของเก่าของมือสองครับ
ครับ
ก็ คือว่าคนที่ยอมรับได้ว่าใส่ได้ครับว่ายอมรับว่าใส่ของเก่าของอื่นเขาได้
คือสำหรับคนที่ไม่รังเกียจของมือสองเนาะ
ครับผม
ตอนนี้นะครับถ้าคุณลุงขอพรได้หนึ่งข้อคุณลุงจะขอพร ว่าอย่างไรครับ
อ๋อขอพรครับ พรแรกครับเงินครับขอเงินครับพรพระเจ้าสมบูรณ์ <laughs> เงินครับ
ครับ
ตอนนี้เดือดร้อนครับเดือดร้อนเงินครับ
อ๋อตอนนี้ร้อนเงินนะครับ
ร้อนเงินอะไรก็ไม่มีสักอย่างครับตอนนี้เดือดร้อนมาก
นี่แหละครับชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับ
ครับผม
ก็ เป็นที่รู้ตัวนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดเห็นลุงอยู่ใสกับซอยอุดหนุนไปเลยเด้อนะครับ ช่วยกันนะครับไทยช่วยไทยกินของไทยนะครับไทยของไทย
ครับผม ครับผม
นะครับ ก็ถือว่าได้ช่วยกันเนาะ
ครับผม
นี่คือน้ำใจของคนไทยผมก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่ให้คุณลุงสามารถเผยแพร่แบบสาธารณะนะครับ
ครับผม
ให้คนรู้จักเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ชื่อชื่อชื่อตอนนี้ก็มีคนรู้จักเยอะเลยนะ
ครับผม
นะครับตอนนี้มีคนรู้จักเยอะแล้ว
ครับ
นะครับชื่อชื่ออะไรขออีกครั้งครับ
แจ๊ดครับ
แจ็คนะครับ
แจ๊ดครับแจ๊ด
ขอชื่อแจ็คนะครับ
แต่ก่อนอยู่แต่ก่อนก็อยู่นี่ครับวัดส้มเคียง
อ๋อโอเค
แจ๊ดครับแจ๊ด
แจ็คครับชื่อแจ็คนะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทาง channel ของผมได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อคุณลุงอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็
ครับผม
นำของที่นำเสนอไปเนาะ
ครับผม
นายเดี๋ยวจะจัดส่งให้
ครับผม
นะครับ อันนี้คือ มาพักอาศัยอยู่กับใครครับตอนนี้
ตอนนี้ครับ ตอนนี้แบบพูดตรงๆครับ
มีลูกมีเมียไม่ถามจริง
ลูกเมียเมียเมียนะมีแต่เลิกเลิกผมเลิกมาแล้ว
เลิกเพราะอะไรครับเล่าให้ท่านท่านผู้ชมได้รับรู้ด้วย
ก็ไม่มีอะไรมากชีวิตแบบ เงินครับเงินคนเราชีวิตคู่อะไรช่างถ้าขาดเงินเราปัญหาจะเข้ามาญาติพี่น้องไม่ชอบไม่ชอบญาติพี่น้องไม่ชอบ ไม่ชอบเมียก็ไม่ชอบเมียลำบากตัวเราลำบากลูกลำบากทุกคนลำบากปัญหาคือจากเงิน งานงานก็ทำงาน งานน่ะเราทำได้ทำได้แต่เมื่ออายุมากมันจะเป็นปัญหา การรับเข้าทำงาน แล้วก็เพื่อนเพื่อนที่ทำงานมันคือปัญหา ปัญหาที่เบาะแว้งทะเลาะเบาะแว้งนั่นแหละปัญหา ความ สูงต่ำ เข้าใจครับ ที่ผมเข้าใจความสูงต่ำ
สูงต่ำนี่มันไฮโลนะครับ
ครับ
<laughs> เอาคุณลุงครับเอาละนะครับช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะให้คุณลุงนะครับฝากอะไรถึงแฟนๆ channel ของผมด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงสุดท้าย หลังจากจบไลฟ์เนาะ
ครับ
ก็คุณลุงก็จะได้เดินทางเนาะเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าติดต่อกลับมานะครับก็เตรียมรอรับสายด้วย
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ครับเชิญครับเชิญมาเรียกซื้อได้ครับ ช่วยช่วยนะครับช่วยหนุนครับช่วยหนุนลำบากครับ ที่พักที่อะไรก็วุ่นวายไม่มีลำบากตอนนี้ ยุ่งยากยุ่งยาก
ครับตอนนั้นเราก็ลาไปแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ